ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainboww Diary นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะลุงนะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำงานให้ฟังนะคะว่าเนี่ยหางานยังไงสัมภาษณ์งานทำยังไงเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ culture shock ในที่ทำงานด้วยค่ะว่าลุงเจออะไรมาบ้างเนาะย้อนกลับไปนะคะ ตั้งแต่วันแรก ๆ ที่ลุงเริ่มหางานนะจะบอกเลยว่ามันมีทั้งความกังวลใจแบบประหม่ามากๆเลย เราคิดเสมอว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษเรามันแบบยังไม่ดีพอเลยอะลุงคิดแต่แบบเนี้ยคือมันยังไม่พร้อมเราไม่รู้ว่าไอระดับภาษาของเราอะแค่เนี้ยมันเขาจะรับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรามันคิดมากไปหมดเลยทุกคนมันกลายเป็นกดดันตัวเองนะคะ เพื่อนร่วมงานลุงอะเขาบอกลุงว่าวันที่เขาอะหางานภาษาเขาอะแย่กว่าลุงเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเขามีความกล้าทุกคนและคนที่มีความกล้านะไปได้ไวกว่าค่ะ ลุงก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วอะเราคิดแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วค่ะ เรามาพูดกันถึงอย่างแรกเลยนะคะว่าลุงอะหางานยังไงนะคะ ด้วยสิ่งนี้แหละค่ะ คือโทรศัพท์มือถือทุกคน ทุกคนใช้ Facebook กันอยู่แล้วใช่ไหมคะคลิกเข้าไปมุมขวาล่างนะคะ ของ Facebook ของเรานะคะคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะเจอหน้านี้ขึ้นมา แล้วให้เลือกฟังก์ชันไปที่คำว่างาน นี่งานคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ เขาจะขึ้นมาเลยงานที่อยู่ใกล้ๆเรา ว่ามีอะไรให้รับสมัครบ้างอย่างตอนเนี้ยของลุงจะขึ้นมาเลยคือมี พนักงานเสิร์ฟนะคะ waiter waitress เนาะ barista coffee shop barista ตอนนี้เปิดรับเยอะมากเลย แล้วก็มี casino bar full time and part time ด้วย ถ้าลุงอ่ะสนใจ waitress งานแรกนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีปุ่มขึ้นมา เขียนว่าสมัครเลย เนี่ยปุ่มสีฟ้าเนี่ยสมัครเลย พอเรากดสมัครเลยเข้าไปอ่ะ แล้วก็แค่กรอกชื่อเมืองที่เราอยู่อีเมล แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ส่งไปให้เขาแค่นี้แหละ หรือไม่เขาก็จะมีรายละเอียดอ่ะเขียนมาด้วยว่าถ้าสนใจอ่ะก็ DM ไปหาเขาหรือไม่ก็ส่ง CV นะคะ หรือที่เรียกกันว่าเรซูเม่ประวัติการทำงานนั่นแหละ ส่งไปให้เขาที่อีเมลนี้นะคะ แล้วรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะเขียนมาด้วยว่าเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รักความสนุกนะ มี service mind อะไรเงี้ย good English แล้วเขาก็จะเขียนด้วยว่าให้ค่าจ้างเท่าไหร่นะคะ อย่างคนเนี้ยเขาให้ 8.91 ก็คือเป็น standard ต่อชั่วโมงเนาะ แต่ว่ามี service charge ให้แล้วก็มีทิปให้ด้วยนะคะ 2 เลยนะคะก็คือหางานผ่าน Google ค่ะ แค่เขียนคำว่า job in ตามด้วยชื่อเมืองเรา เช่น job in Bedford เมืองที่ลุงอยู่ ก็จะขึ้นมาเลย ก็คลิกเข้าไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง พอเราได้อันที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับเราแล้วเนี่ย ส่งประวัติการทำงานของเราไปที่อีเมลนั้นนะคะ พอส่งไปแล้วปุ๊บเขาก็จะส่งเมลกลับมาว่าเนี่ยจะนัดสัมภาษณ์งานเมื่อไหร่ เวลากี่โมงอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวไว้เลย แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารหรือฟาสต์ฟู้ดพวก KFC McDonald's Nando's Subway ไปที่หน้าเว็บเขาได้เลยนะคะ จะมีแบบว่าปุ่มแบบสมัครงานอยู่ให้เราส่งข้อมูลไป ว่าเราอยากทำสาขาไหนอะไรก็บอกไปแล้วเขาก็จะมีติดต่อกลับมา แต่ส่วนตัวลุงเคยทำแล้วเขาติดต่อกลับมาคือช้า ลุงอ่ะใช้วิธีการเดินเข้าไปในร้านเลยจ้ะแล้วก็สนใจสมัครงานขอคุยกับหัวหน้าได้ไหมแล้วก็คุยกับหัวหน้าว่าเออมีตำแหน่งว่างไหมคะ อยากทำงานค่ะ เขาก็ถามเออ part time full time แต่เราก็ต้องเตรียมหลักฐานเราไปด้วย ประวัติการทำงาน book bank พาสปอร์ต work permit อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องพกไปด้วย ต่อมานะคะเป็นวิธีการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานค่ะ โดยวิธีการเตรียมตัวของลุงนะคะ นั่นก็คือ YouTube ค่ะ เขียนสายงานที่เราแบบอยากทำก่อน ที่มาใหม่ๆ มันมีงานเดียวที่เปิดรับเท่านั้นก็คือ Care Home ค่ะ Care Home ก็คืองานดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมี Care Home ที่ดูแลในสถานที่ดูแลผู้สูงอายุเลยกับ Care Home ที่ไปทำตามบ้าน ซึ่งงาน Care Home อ่ะมันเป็นงานที่เงินดี เพราะว่าใช้ทักษะและความอดทนเนี่ยค่อนข้างสูง เขาให้อยู่ที่ 10 พาวต่อชั่วโมงถึง 11.50 พาวต่อชั่วโมง ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะคะ และเขามี OT ให้ด้วย แต่ว่าถ้าไปทำตามบ้านน่ะ อันนั้นน่ะอาจจะต้องใช้รถส่วนตัวทุกคนต้องมีรถได้ 20 พาวถึง 25 พาวต่อชั่วโมง ลุงเขียนสายงานลงไปปุ๊บ เขียนไปเลยว่า Care Home Interview Question เขาก็จะมีขึ้นมาให้เลยแบบนี้ เขาจะถามอะไรเราบ้าง เขาจะเขียนมาเลยว่าเออเขาจะถามคำนี้นะ และเราจะตอบแบบไหน แล้วลุงอ่ะก็มาประยุกต์กับลุงดัดแปลงคำศัพท์ที่มันง่ายและลุงจำได้อะไรเงี้ย ลุงก็จะมาเขียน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 ไว้จะโชว์ให้ดู Tell me about yourself ลุงก็เขียนไว้เออบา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  What experience do you have อะไรลุงก็เขียนไว้ลุงเคยทำงานอะไรมาบ้าง Why do you want to work here นี่แหละค่ะก็คือเป็นการเตรียมตัวที่ลุงจะไปสัมภาษณ์งานแต่ละครั้งเนาะก็จะใช้ YouTube เข้ามาช่วย แล้วก็หาข้อมูลผ่าน Google อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาสัมภาษณ์ยังไงแล้วคนที่ทำงานประเภทนี้เขาเจอคำถามแบบไหนบ้าง แล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆนะคะ มันเป็นการเตรียมตัวเนาะค่ะ และตอนนี้เองนะคะลุงทำงานฟาสต์ฟู้ดคือจริงๆอ่ะลุงเริ่มงานฟาสต์ฟู้ดได้อ่ะยังไม่นานประมาณ 3 สัปดาห์แค่นั้นเองค่ะ จริงๆเขาไม่ได้ให้เราไปทอดไปทำงานหนักนะ คือเขาแบ่งฟังก์ชันกันเลยอ่ะผู้ชายทอดนะ ผู้หญิงทอดเล็กๆน้อยๆเฟรนช์ฟรายนะเบอร์เกอร์นะ กดน้ำนะ เป็นแคชเชียร์นะ คือลุงก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนะมันอาจจะยืนทั้งวันน่ะแต่ว่ามันได้โยกย้ายทำของทำนั่นทำนั่นทำนี่เรื่อยๆมันเพลินๆดี แต่ว่าจะค่อนข้างวุ่นๆในวันหยุดเสาร์อาทิตย์holiday อะไรเงี้ยจะลูกค้าจะเยอะมากคำถามต่อมานะคะ เพื่อนร่วมงานเป็นยังไงเนาะเจออะไรในที่ทำงานบ้าง ก็มีดีมีไม่ดีคนมันก็เป็นอย่างนี้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกก็ตาม แล้วก็จะเจอคนที่ดีและคนที่ไม่ดี แต่ถ้าเจอคนที่ไม่ดีอ่ะเราก็ต้องโฟกัสในข้อที่ดีของเขา ลุงถึงจะอยู่ได้เพราะว่าเราต้องทำงานเราต้องหาเงิน และการที่เราจะไปทำงานเราต้องเจอเขาทุกวันน่ะลุงไม่อยากแบบมีพลังงานลบๆหรืออะไรที่ติดใจทำให้เรารู้สึกอึดอัดต่อการทำงานนะคะ เอาที่รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคก็คือลุงเคยโดนแบบเพื่อนอะโยนความผิดให้ลุงทั้งที่ลุงไม่ได้ทำคือเวลาเราทำอาหารน่ะเราจะต้องแบบแปะเวลาที่เราทำแปะเวลาที่จะใช้อาหารชุดนี้ว่าอาหารชุดนี้ต้องออกตอนไหนต้องใช้ตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลุงอะไม่ได้ทำอันนั้นลุงแค่เหมือนกับว่าไปช่วยเขาคนเฉยๆแต่ว่าหน้าที่แปะเป็นหน้าที่เขาเขาอะทำผิดหลายอันเลยจนต้องไปแก้แต่เขาอะไปบอกหัวหน้า ว่าลุงอะเป็นคนทำคือหัวหน้าเขาไม่ได้ด่าลุงหรอกเขาไม่ได้ว่าอะไรลุงเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะมาใหม่และเราอะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษป้าทำไมถึงทำอย่างนี้วะทำไมทำอย่างเงี้ยคือเราไม่เคยเจอไงก็ดาวไปทั้งวันน่ะวันนั้นน่ะเห็นเรา friendly ใจดีเราขี้เกรงใจด้วยไงไม่กล้าเรียกคนนั้นคนนี้มาใช้อะไรมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าลุงโดนใช้ทั้งวันเลยที่ชาเปลี่ยนขยะที่ชาทำนั่นที่ชาทำนี่อะไรอย่างเงี้ยคุณพระคุณเจ้าตอนแรกอะลุงโอเคลุงสนุกนะเราอะไม่ได้ติดใจอะไรหรอกเขาอะเห็นคนที่อยู่ข้างๆเขาอะว่างแล้วคุยเล่นกันไม่เรียกเดินมาเรียกลุงที่ลุงอยู่ไกลกว่าแล้วลุงกำลังทำอย่างอื่นอยู่นี่แหละ ที่ลุงเจอแต่ว่าเราก็จัดการกับความคิดนี้นะก็คือคิดว่าแบบ คิดแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอดทนอดทนอดทน ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเราก็ทำไปอะไรเงี้ยส่วน culture shock ในที่ทำงานนะคะทุกคนอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือที่เนี่ยใช้เท้าเก่งใช้เท้าคือแบบใช้เท้าคือไม่ใช่ใช้เท้าเดินนะใช้เท้าชี้จ้าใช้เท้าชี้ของใช้เท้าเขี่ยของมาให้เตะของมาให้อะไรทำนองเนี้ยทุกคนคือลุงมาที่เนี่ยลุงอะเตรียมใจอยู่แล้วแหละว่าเราต้องเจออะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ลุงเป็นคนที่แบบสบายๆอันเนี้ยลุงไม่ได้คิดมากและลุงนะคะก็ทำงานกับหลากหลายชนชาติเลยเนี่ยอย่างอินเดียเนี่ยลุงจะมีความงงเขาและเวลาถามอะไรว่าแบบอันนี้ใช่ไหมอันนี้ได้ไหมเขาบอกโอเค yes แต่หัวเขาแบบ yes คือแบบเอ้าสรุปว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อ่ะโอเคหรือไม่โอเคหรือมันไม่ได้หรือยังไงจะบอกว่ามันเป็น signature เขาทุกคนการที่ใช่ หรือโอเคหรือตกลงอะไรต่างๆอ่ะเขาจะโยกหัวไปด้วยที่เนี่ยเขาเลิกตรงเวลามากกิ้ง วิ่งตึงตังตึงตึงตังตังเปลี่ยนชุดกลับบ้านถ้าใช้งานหรือให้เขาทำงานเกินเวลาต้องให้ OT เขานะ และที่นี่คิดเป็นชั่วโมงถ้าสมมติว่าช่วยงานแบบครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยต้องให้เขาแล้วนะเขาก็ต้องให้เขาต้องอยู่ครบชั่วโมงอะคือสมมติว่า late มา30นาทีเนี่ย ต้องให้เงินเขาแล้วนะ ต้องได้ OT อ่ะพูดหรือเป็นการแบบเหยียดทำให้เพื่อนร่วมงานอ่ะไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกไม่โอเค พนักงานคนที่พูดอ่ะโดนไล่ออกได้เลยนะ สมมุติว่าลุงโดนเพื่อนเหยียดเชื้อชาติ เหยียดสีผิว หรือว่าลุงว่าลุงหัวโปกแบบเนี้ยแล้วลุงรู้สึกไม่มั่นใจที่ทำงาน ลุงรู้สึกว่าลุงเสียความมั่นใจแบบลุงบอกหัวหน้า หัวหน้ามาสอบสวนไล่เขาออกได้เลยอะกฎหมายอ่ะเกี่ยวกับแรงงานอ่ะมันเยอะมาก ถ้าอยากให้ลุงอ่ะทำคลิปเพิ่ม ก็เม้นมาบอกกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ลุงด้วยนะคะ เพราะว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษมาเป็นไทย มันก็ยากกว่าเราจะมาเรียบเรียงคำพูดเนาะเพราะฉะนั้นลุงจะมีกำลังใจในการทำงานมากค่ะทุกคนถ้าทุกคนกดติดตาม ขอบคุณค่ะ <laughs> จบกันไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ชมกันมาจนจบคลิปเนาะลุงก็ตั้งใจทำคลิปทุกคลิปแหละตั้งใจทำมากๆเลยใช้เวลาตัดนานมากๆเลยนะคะคลิปหนึ่งวันนี้ลุงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย